AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่AiSarnคาเฟ่นะครับผม วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูเกี่ยวกับการต้มชาไทยนะครับ โดยใช้ต้มหม้อต้มโมกาพอต นี่ครับมันจะมีครีมโลอโรมามาเต็มเลย พอถึงสักครึ่งหนึ่งครับเราก็ต้องรีบปิดฝาละเพราะเดี๋ยวน้ำมันอาจจะกระเด็น แล้วก็ เบาไฟ เพราะว่าความร้อนมันยังสะสมอยู่ครับตอนนี้มันก็ยังมีแรงดันน้ำ แรงดันของความร้อนต่างๆ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็ค่อยมาผสมครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับการ ชงชากาแฟนะครับผม หลักๆตอนนี้ก็คือเมนูหลักๆของผมก็จะเป็นชาเขียวชาไทย แล้วก็กาแฟสดเป็นหลักนะครับแต่ในอนาคตก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงทดลองอะไรในหลายๆอย่าง โอเคครับ พาเพื่อนมาชมแค่นี้เลยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นๆเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับนี่ครับผมชาไทย ตอนต้มเสร็จใหม่ๆสีมันก็จะคล้ำๆหน่อยแต่เดี๋ยวเราไปผสม ครีมเทียมอะไรต่างๆแล้วสีมันก็จะกลับมาดูสดใสโอเคครับแค่นี้ละครับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ